ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกรุ่นใหม่ นั่นก็คือ GB 500 ซึ่งขณะนี้เป็นที่แน่นอนชัดเจนแล้วครับว่า Honda จะทำการเปิดตัว GB 500 ในปีคศ 2025 หรือพศ 2568 สืบเนื่องจากว่า Honda ได้มีการจดทะเบียนเครื่องหมายการค้า ชื่อรุ่น GB 500 ไว้ที่สำนักงานสิทธิบัตรและเครื่องหมายการค้าของสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน พศ 2567 และ Honda ยังได้ยื่นขอจดทะเบียนที่สำนักงานทรัพย์สินทางปัญญาของสหภาพยุโรปเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน พศ 2567 ห่างกันเพียงแค่ 2 วันเท่านั้น สื่อมวลชนของญี่ปุ่นก็คือนิตยสารยังแมชชีนได้มีการวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ ที่ Honda จะใช้เครื่องยนต์ของรุ่น GB 350 หรือ CB 350 ที่ผลิตจากประเทศอินเดีย มาเป็นพื้นฐานในการพัฒนาด้วยการขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้น เพิ่มปริมาตรจากเดิม 350 ซีซี เป็น 500 ซีซี โดยมีการอ้างอิงว่า Honda ได้มีการออกแบบเครื่องยนต์ไว้เผื่อในการขยายกระบอกสูบให้ใหญ่ขึ้น ในคลิปที่ผ่านมาผมได้มีการรายงานข่าวผิดพลาดก็คือว่าระยะห่างระหว่างเสาเสื้อสูบกับเบ้าฝาสูบหรือห้องเผาไหม้ของ GB 350 นั้นมีระยะห่างข้างละ 35 มิลลิเมตร แต่ความจริงแล้วระยะห่าง 23 มิลลิเมตรเท่านั้นครับ เมื่อรวมสองข้างก็จะเป็น 46 มิลลิเมตร เห็นชัดเจนว่าการออกแบบเผื่อในการขยายกระบอกสูบของ Honda นั้น เผื่อเอาไว้มากทีเดียวครับ Honda จะขยายจาก 350 เป็น 400 450 หรือ 500 ซีซี ก็สามารถทำได้ อย่างไรก็ตาม สื่อมวลชนของญี่ปุ่น อย่างเช่นออโตบายหรือแม้แต่ยังแมชชีนเองก็ตาม เคยมีการกล่าวถึงการใช้เครื่องยนต์ของตระกูล 500 ซีรีส์ 2 สูบเรียง 500 ซีซี มาเป็นพื้นฐานในการพัฒนา GB 500 และล่าสุดสื่อมวลชนของอเมริกาก็ได้มีการรายงานข่าวของยังแมชชีนที่ได้มีการวิเคราะห์เอาไว้ แต่ว่าสื่อมวลชนอเมริกาเองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยครับ เพราะว่าเครื่องยนต์สูบเดียว 350 ซีซี ของ GB 350 นั้นให้กำลังค่อนข้างน้อย อัตราเร่งก็ทำได้ไม่ดีนัก เขามีความคาดหวังว่าถ้าใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง ตระกูล 500 ซีรีส์ของ Honda ที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น CBR 500R CB 500 Hornet NX 500 หรือ Rebel 500 รวมถึง CL 500 ทั้งหมดนี้ต่างก็ใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 500 ซีซีบล็อกเดียวกัน และถ้า GB 500 จะใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียงแบบนี้เหมือนกันอีก น่าจะเป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่น้อย เพราะว่าอัตราเร่งการทำความเร็วก็จะดีกว่ามาก มาถึงตรงนี้ผมเองก็เห็นด้วยครับ ถ้าเป็นไปได้ Honda ใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 500 ซีซีในตระกูล 500 ซีรีส์มาเป็นพื้นฐานในการพัฒนาสปอร์ตคลาสสิกรุ่นใหม่ GB 500 จะเป็นผลดีต่อประเทศไทยและแฟนคลับ Honda ในเมืองไทย เพราะว่า Honda ต้องใช้โรงงานที่เมืองไทยของเราเป็นฐานการผลิตส่งไปยังตลาดทั่วโลก เช่นเดียวกับรถทุกรุ่นในตระกูล 500 ซีรีส์ที่ผ่านมา เราส่งไปทั่วอาเซียน ส่งไปออสเตรเลีย ญี่ปุ่น ยุโรป อเมริกา และอีกหลายประเทศทั่วโลก แต่ถ้าหากว่า Honda ใช้พื้นฐานเครื่องยนต์ของ CB 350 ที่ผลิตจากอินเดีย ก็ต้องมาลุ้นกันว่า Honda เมืองไทยจะสามารถนำเข้ามาขายในเมืองไทยได้ในราคาที่เหมาะสมและคุ้มค่าหรือไม่ คงต้องหวังให้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมาครับ ที่ Honda ตัดสินใจเลือกใช้เครื่องยนต์ 2 สูบเรียง 500 ซีซี ผลิตจากเมืองไทย และเราคนไทยก็จะได้ใช้ในราคาที่จับต้องได้ ไม่โดนบวกภาษีนำเข้า จนทำให้ราคานั้นแพงเกินไป เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ